นี่คือปั๊มหอยโข่งขนาด1แรงนะครับ ปั๊มหอยโข่งตัวนี้ใช้สูบน้ำโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับสูบจากสระน้ำเพื่อเข้าแปลงนานะครับวันนี้เรามาทดสอบให้เป็นเกษตรกรที่ จังหวัดขอนแก่น ได้ดูนะครับว่าพลังงานแสงอาทิตย์สามารถทำงานได้นะครับพลังงานแสงอาทิตย์ที่เห็นอยู่คือแผงโซลาร์เซลล์วันนี้เรามาทดสอบเราใช้แผงขนาด 55 วัตต์นะครับร่วมกับขนาด 280 วัตต์รวมกันนะครับ โดยการใช้แผงโซลาร์เซลล์ผ่านระบบควบคุมการทำงานคือโดยการใช้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้มีหน้าที่แปลงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งเป็น DC กระแสตรงนะครับให้เป็นกระแสสลับนะครับให้เป็นกระแสสลับเพื่อไปขับมอเตอร์ ปั๊มหอยโข่งให้ทำงานนะครับ นี่คือลักษณะน้ำที่ท่านเห็นนะครับนี่คือ ปั๊มหอยโข่งขนาดเพียงแค่1แรงนะครับสามารถสูบน้ำได้ทั้งวัน สูบน้ำได้ทั้งวัน สนใจก็ติดต่อนะครับคุณสกลเกียรติ 0812744874 0812744874 นะครับ